วันนี้พี่น้อง ได้มา แสดงพลังเพื่อ ที่จะบอกกับ รัฐบาลว่า หลังจาก ที่ศาลปกครองสูงสุดเพื่อ ได้มีคำ พิพากษาล่าสุด ให้ ลดค่าเสียหายที่นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรี กระทรวงการคลัง บอกว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ ทำให้ประเทศชาติเสียหายเป็นเงินทั้งสิ้น 35,000 ล้านบาท นางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าคำสั่งของกระทรวงการคลัง ไม่ชอบ ไปฟ้องศาลปกครอง ศาลปกครองกลางหรือศาลปกครองชั้นต้นบอกว่านางสาวยิ่งลักษณ์ ฟ้องมานั้นศาลปกครองกลางเห็นชอบว่าให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชดใช้ 35,000 บาท 35,000 ล้านบาทนั้นไม่ถูกต้อง กระทรวงการคลังยัง ไปที่ศาลปกครองสูงสุด ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษา สุดท้ายว่า สิ่งที่ นางสาวยิ่งลักษณ์ได้เสนอมานั้น ศาลปกครองสูงสุดเห็นด้วยว่าค่าเสียหายที่กระทรวงการคลัง ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีชดใช้ให้กับประเทศไทย 35,000 ล้านบาทนั้น การสมคบคิดกัน ขายข้าว G2G เก๊ก็คือไม่เอาข้าวไปขายต่างประเทศแต่ลักลอบเอาข้าวมาขายให้พ่อค้าข้าวในประเทศไทย4สัญญาเสียหาย 20,000 กว่าล้าน จึงให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรี ชดใช้ค่าเสียหาย 10,000 กับอีก28 ล้านบาทให้กับประเทศไทย แต่สิ่งที่เรามาวันนี้ เราต้องการที่จะบอก กับหลาน ของนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ชื่อว่าแพทองธาร ในฐานะที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรี กำกับ บริหารราชการแผ่นดินโดยตรงที่กระทรวงการคลังคุณต้องสั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และปลัดกระทรวงการคลังไปจัดการเอาเงินจากนางสาวยิ่งลักษณ์10,028 ล้านบาทมาชดใช้ให้กับประเทศไทย และต้องทำทันทีด้วย ถ้าไม่ทำ เราจะจัดการดำเนินการเอาผิดกับนางแพทองธาร ในฐานะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ดังนั้น วันนี้ไม่ว่าจะเป็น นัทเซอร์ยีมะ คุณหมอเขียวและพิชิตชัยมงคลจึงมายื่นหนังสือเตือนว่า แพทองธารวันนี้ ไม่ได้เป็นหลานของอาปู แต่วันนี้มีสถานะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติครับ ถ้าไม่ทำก็จะเจอพี่น้องประชาชนดำเนินคดีต้องย้ายจากทำเนียบรัฐบาลไปอยู่ที่ทัณฑสถานหญิง เอาละครับก็ให้ แกนนำ ในการพูดจากับพี่น้องประชาชนผมก็ยืนยันว่าต้องทำทันที
แล้วก็ ต่อไปนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ตั้มพิชิตชัยมงให้อาจารย์หมอเขียวก่อนนะ อาจารย์ให้อาจารย์หมอเขียวนะครับ ดร.ใจเพชรก้อยพินครับ
กับพี่น้องนะ ประชาชนผู้รักชาติศาสน์กษัตริย์และ นะประโยชน์สุขของประชาชนทุกท่าน นะวันนี้เรามายื่นหนังสือ นะให้กับทางนายกรัฐมนตรีกระทรวงการคลังและผู้ที่เกี่ยวข้องนะ ที่เกี่ยวข้องกับการยึดทรัพย์ นะของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะซึ่งได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะละเลยการปฏิบัติหน้าที่ในการ นะดูแล ต้องจ่ายเงินนะ10,028 ล้านบาทนะอันนี้ก็ นะศาลปกครองสูงสุดนั้นได้ตัดสินไปแล้วนะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้รู้ว่า นะ บ้านเมืองของเรานั้นกระบวนการยุติธรรมเริ่มทำงาน นะพลังวิบากกรรมก็ทำงานนะวิบากชั่วก็ทำงานวิบากดีก็ทำงานนะวิบากดีวิบากชั่วจะสังเคราะห์กันแล้วก็นะลงโทษคนชั่วนะ คนชั่วก็จะได้รับทุกโทษภัยนะ พระพุทธเจ้าได้ยืนยันว่า พลังชั่วนั้น นะ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ส่งผลฉับพลันทันทีหรอกนะถ้าส่งผลฉับพลันทันทีเนี่ยนะคนยังไม่ทำชั่วหรอกนะส่วนใหญ่แล้วจะรอเวลาหน่อยนะท่านจึงตรัสว่า บาปเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล นะคนชั่วจะเข้าใจว่ามีรสหวานนะแต่บาปให้ผลเมื่อใดคนชั่วย่อมประสบทุกข์เมื่อนั้น นี่แหละตอนนี้บาปกำลังไล่ล่าระบอบชินวัตรและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ตอนนี้กำลังไล่ล่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เพราะพลังความชั่วของเขาเองและพลังความดีของคนดีในประเทศไทยนะจึงทำให้เกิดนะการลงโทษชั่วเมื่อถึงเวลาอันควรนะซึ่งพระพุทธเจ้าได้ยืนยันว่าถ้าใครทำชั่วโดยเฉพาะถ้ามีคนดีคนตักเตือนว่าอย่าทำนะอย่าทำนะยังดื้อด้านทำอยู่อีกนั้นนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าจะได้รับวิบากร้ายที่แสนสาหัสกว่าไม่มีคนเตือนใช่ไหม มันจะหนักกว่านะถ้ามีคนเตือนเนี่ย แล้วคุณไม่ทำตามคนที่เตือนที่เป็นคนดีแท้ๆคนมีปัญญาแท้ๆนะคุณจะรับ คุณก็ทำชั่วไปโดยที่ไม่มีใครเตือนนี่คือสัจธรรมอย่างนี้ ระบอบชินวัตรนั้นมีคนเตือนมาตลอดเลยใช่ไหม แต่ก็ดื้อด้านยังทำชั่วอยู่ใช่ไหม เพราะเขาเห็นแก่ตัวใช่ไหม นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นวิบากร้ายเขาจึงหนักหนาสาหัสใช่ไหม สิ่งนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยเราเจริญขึ้นนะเมื่อคนชั่วถูกลงโทษถูกวิบากกรรมทางกฎสังคมทางกฎหมายทางเหตุปัจจัยต่างๆลงโทษนะพลังความดีก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปและนี่แหละคือสัญญาณแห่งนะชัยชนะของชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยใช่ไหม ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านครับทำความดีกันต่อไปครับขอบคุณครับ
พี่น้องทุกท่านครับ เดี๋ยวเราจะ ยื่นหนังสือ พร้อมๆกัน นะครับ มีตัวแทนจาก รัฐบาลมา รับหนังสือ นะครับเดี๋ยวผมก็จะได้อธิบายไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับได้ชี้แจงให้กับทางพี่น้องได้รับทราบแล้วก็ได้อธิบายว่าเหตุ ใดเราจึงมายื่นหนังสือในวันนี้ให้กับทางตัวแทนของรัฐบาลได้ทราบ ใน 2-3 ประเด็นนะครับไม่เยอะไม่มีอะไรมากนะครับเป็นข้อเท็จจริงที่เราอธิบายจากศาลปกครองไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงที่เราคิดเอาเองนะ เป็นข้อเท็จจริงจากคำวินิจฉัยคำพิพากษาของศาลปกครองทั้งสิ้น นะครับดังนั้นก็ เพื่อให้เกิดสภาพบังคับ เราจึงจำเป็นต้องมายื่นหนังสือ เตือนรัฐบาลกันอีกรอบหนึ่ง นะครับเรียนเชิญเลยครับ
ผมเรียนบอกอย่างนี้นะครับ
ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำวินิจฉัยที่ค่อนข้างชัดเจนมาก มันปฏิเสธคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดไม่ได้ คุณจะตีความยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่กฎหมายคือกฎหมายคำวินิจฉัยคือคำวินิจฉัยยิ่งศาลปกครองได้ออกมาถึงแนวปฏิบัติกันอีกรอบหนึ่ง คำพิพากษาหรือว่าคำวินิจฉัยของศาลไปแล้วศาลยังมาอธิบายในขั้นตอนการปฏิบัติอีก ดังนั้นทิศทางมันชัดมาก นะครับปฏิเสธไม่ได้นายกรัฐมนตรีอาจจะเป็น หลานของอาปูแต่ในฐานะที่คุณอยู่ทำเนียบรัฐบาลคุณคือแทนของพี่น้องประเทศไทย ในฐานะที่คุณนั่งอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นคู่กรณีโดยตรงกับ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร คู่กรณีระหว่างรัฐกับผู้เสียหายผู้ต้องชดใช้ความเสียหายให้กับรัฐ ดังนั้นเนี่ยในฐานะของนายกกับผู้เสียหายจะไปใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวมาเหนือความสัมพันธ์ความเสียหายของประเทศไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่เรามาวันนี้เพื่อยืนหยัด บอกไปยัง นายกรัฐมนตรีกัน นะครับ ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องตามคำวินิจฉัยของศาลทั้งสิ้นเลย 10,028 ล้านพี่น้องครับ ศาลบอกว่าให้ยิ่งลักษณ์ ชินวัตรชดใช้ 50% แล้วอีก 50% น่ะใครรับผิดชอบ ต้องขออนุญาตท่านนะครับขออนุญาต ได้ชี้แจง 2-3 ประเด็นที่พวกเรามายื่นหนังสือในวันนี้ก็เนื่องจากศาลปกครองสูงสุดได้มีคำวินิจฉัยที่เด็ดขาดเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับรวมทั้ง ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ทางตัวแทนของศาลปกครองสูงสุดก็ได้ออก มาอธิบายถึงหลักปฏิบัติด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นผมคิดว่า มันเป็นคำวินิจฉัยที่ถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้นสิ่งที่เรา มาเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในวันนี้ซึ่งมีการประชุมคณะรัฐมนตรีอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยเป็น ประธานในการประชุมเนี่ย สิ่งที่เราอยากเรียกร้องเนื่องจากคำวินิจฉัย ของศาลปกครองคือว่าหนึ่ง นายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลต้องดำเนินการตาม คำสั่งของศาลปกครองอย่างเคร่งครัดเมื่อวานศาลปกครองก็บอกว่าแนวทางปฏิบัติก็คือว่าคนที่จะต้องบังคับคดีต่อจากคำวินิจฉัยคำพิพากษาของศาลปกครองคือ1นายกรัฐมนตรี2รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง3คือปลัดกระทรวงการคลัง ดังนั้นนายกรัฐมนตรีจะเสียความรับผิดชอบไม่ได้ นะครับเราจึงเรียกร้องให้1คือนายกรัฐมนตรีเร่งทวงคืน ความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวแบบ G2G 50% ตามคำสั่งของศาลปกครอง 10,028 ล้านบาทนายกรัฐมนตรีต้องเร่งดำเนินการติดตามทวงถามคืนแก่ประเทศไทย สอง เราเรียกร้องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งนั่งประชุมอยู่ในคณะรัฐมนตรีตอนนี้ นายกรัฐมนตรีต้องติดตาม 50% แล้วอีก 50% ล่ะครับ ดังนั้นความเสียหายมันเกิดขึ้น 100% ความเสียหายมันมีอยู่ 100% อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรรับผิดชอบ 50% อีก 50% เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและปลัดกระทรวงการคลังว่าต้องไปหาผู้รับผิดชอบให้ได้โดยเร่งด่วน ถ้าเราเร่งแค่ 50% ที่เกิดจากยิ่งลักษณ์รัฐก็จะขาดทุนอีก 50% นะครับ ดังนั้นความเสียหายมันเกิดขึ้น 100% คุณยิ่งลักษณ์รับผิดชอบ 50% อีก 50% รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและปลัดกระทรวงการคลังต้องเร่งดำเนินการหาผู้รับผิดชอบคืนความเสียหายให้กับประเทศไทยให้ได้ สามที่ต้องเรียนไปยังคณะรัฐมนตรีวันนี้คือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความเสียหายแก่รัฐที่ยิ่งใหญ่มาก มูลค่าความเสียหายเฉพาะ G2G ที่ศาลสั่งคือ 20,000 กว่าล้านบาทแต่ภาพรวมของโครงการรับจำนำข้าวมีความเสียหายเป็นแสนแสนล้านบาท ดังนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กมันเกิดการทุจริตครั้งใหญ่มี ผู้ต้องติดคุกในเรื่องนี้ ผมอยากให้คณะรัฐมนตรีที่มีการประชุมในวันนี้ ได้ติดตามเรื่องนี้โดยเร่งด่วนเหมือนกันไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบแค่นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต้องเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของคณะรัฐมนตรีทั้งคณะที่ต้องติดตามคืนความเสียหายให้กับประเทศไทยครับ ดังนั้นในสามข้อเรียกร้องผมคิดว่าเป็นไปตามแนวทางของกฎหมายทั้งสิ้นเป็นไปตามคำสั่งของศาลปกครองทั้งสิ้นนะครับดังนั้นวันนี้จึงขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทำหน้าที่เป็นตัวแทนบังคับคดีแทนประเทศไทยก็แล้วกัน ผมอยากเป็นกรมบังคับคดีเป็นกรมบังคับคดีของพี่น้องประชาชนยื่นบังคับคดีไปให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้เร่งดำเนินการคืนความถูกต้องคืนความเสียหายให้กับประเทศไทยครับ ขออนุญาตยื่นหนังสือผ่านเลยนะครับ สงสัยต่อจากนี้ไป ผมจะไม่ทำไปนะขอบคุณมากครับ พี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมอย่างที่ผมได้อธิบายสั้นๆไปเมื่อกี้ โครงการรับจำนำข้าวมีมูลค่าความเสียหาย800,000 กว่าล้านบาท ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ รัฐบาลต้องตั้งงบประมาณในการใช้หนี้ของการรับจำนำข้าวเป็นปีที่ 14ยังมีเงินที่รัฐบาลต้องใช้หนี้ให้กับธนาคารอยู่คงค้างอยู่ 1.7 แสนล้านบาท งบผูกพันที่ งบประมาณแผ่นดินปี 2569 ที่ต้องผ่าน รัฐสภาในวันที่ 28 ถึง 31 พฤษภาเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านเรื่องของหนี้มูลหนี้ที่ต้องเอามาใช้หนี้ในโครงการรับจำนำข้าว 1.7 แสนล้านบาทดังนั้นมูลค่าความเสียหายเป็นความผูกพันต่อเนื่องรัฐจะจ่ายอย่างเดียวไม่ได้ครับ รัฐจ่ายก็เหมือนพี่น้องประชาชนจ่ายเพราะพี่น้องเป็นผู้เสียภาษีให้กับรัฐ ความหมายคือว่านี่คือหนี้ของพี่น้องประชาชนเป็นหนี้ที่เกิดจากโครงการรับจำนำข้าวที่มีการทุจริตมโหฬารกันมากมาย รัฐจะจ่ายอย่างเดียวไม่ได้ประชาชนจะจ่ายอย่างเดียวไม่ได้ ประชาชนกับรัฐต้องร่วมมือในการทวงคืนมูลค่าความเสียหายนั้นได้เช่นเดียวกัน แล้วอันนี้คือเราทวงเฉพาะ G2G นะ นี่แค่หนึ่งในการคอร์รัปชันนะ G2G แค่ 20,000 กว่าล้านบาทเองนะครับ ยังไม่กล้ารับผิดชอบกันอีกเหรอ ความเสียหายมัน800,000 กว่าล้านบาทแค่ 20,000 กว่าล้านบาทแค่นี้ ศาลก็สั่งให้รับผิดชอบ 50% โดยยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรี คำถามก็ว่าแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นหลานของยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยอย่าเอาความสัมพันธ์ส่วนตัวมาเหนือความสัมพันธ์ของประเทศ ถ้าเอาความสัมพันธ์ส่วนตัวมาเหนือความสัมพันธ์ของประเทศคุณยิ่งลักษณ์ เขาก็จะไม่ต้องยอมเสียอะไรทั้งสิ้น คุณแพทองธารเข้าข่ายหมิ่นชัดเจนเข้าข่ายในการผิดจริยธรรมชัดเจน คุณแพทองธารโทรไปหาคุณยิ่งลักษณ์ในฐานะคู่กรณีได้ยังไง คือถ้าโทรไปในยามปกติมันก็อธิบายว่าเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวได้ แต่พอศาลสั่งว่าให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรชดใช้ความเสียหายแก่รัฐตอนนั้นคือยิ่งลักษณ์เป็นคู่กรณีโดยตรงกับประเทศไทย แล้วแพทองธารโทรไปหายิ่งลักษณ์ด้วยกรณีเช่นนี้ดังนั้นเนี่ยมันผิดจริยธรรมชัดเจนข้อ 19เขาเขียนว่าห้ามคบค้าสมาคมกับผู้เป็นคู่กรณีความเสียหายกับรัฐ สามัญสำนึกแรกในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องคิดถึงส่วนรวมไม่ใช่สามัญสำนึกแรกในฐานะนายกรัฐมนตรีไปคิดถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวของอากับหลาน มันสะท้อนวุฒิภาวะการเป็นผู้นำ วันนี้ก็เลยต้องมาบอกมาเตือนกันหน่อยไม่อยู่ไม่เป็นไรหรอกครับ เตือนผ่านโลก ออนไลน์กันนี่แหละ เพราะว่าแกเล่น iPad เล่นออนไลน์อยู่แล้วยังไงแกก็ได้ยิน ถึงแม้จะไม่มีใครคุยด้วยที่มาเลเซียเห็นภาพล่าสุดผู้นำแต่ละประเทศเขายืนคุยกัน แพทองธารอยู่อีกประมาณ3 ก้าวเขาถีบออกนอกวงอะ หรือไปเกี่ยวเขาเป็นเรื่องอย่างที่พี่น้องบอกก็ไม่รู้ สองก็คือว่า 50% ที่ไม่มีใครถามเลย สังคมไปเรื่องว่ายิ่งลักษณ์ต้องชดใช้ 50-50 เหมือนตั้งใจจะบี้ยิ่งลักษณ์ แต่ถ้าคิดความเสียหายของประเทศ 50% ที่เหลือมันต้องมีคนรับผิดชอบ ศาลบอกว่าต้องชดใช้20,056 ล้านบาทแค่ยิ่งลักษณ์รับผิดชอบ10,028 ล้านบาทแล้ว10,028 ล้านบาทที่เหลือใครต้องรับผิดชอบ ศาลปกครองอธิบายเมื่อวานว่าเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีต้องไปไล่บี้เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต้องไปไล่บี้เป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวงการคลังนี่ศาลชี้มาถึงข้าราชการประจำด้วยคือปลัดกระทรวงการคลัง ดังนั้นเป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังในฐานะเจ้าภาพต้องคืนเงินแผ่นดินเนี่ยต้องไปหามาว่า20ขออภัย 50% ที่เหลือเนี่ย จะไล่บี้จากใคร จะไล่บี้จาก บุญทรงจะไล่บี้จากเสี่ยเป๋งหรือว่า คนอื่นที่กระทำผิดไปก็ต้องไปดำเนินการมาครับ อย่าปล่อยให้มันสูญหายอีก10,028 ล้านบาท เรื่องนี้หลังจากที่ครม.เดี๋ยวเราก็ต้องไปกระทรวงการคลังกันอีกรอบเรื่องนี้ ต้องไปบอกว่าอีก 50% นะมันต้องมีคนรับผิดชอบ ไม่งั้นเราจะสูญเสีย 50% แรกที่ยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบไม่รู้ก็จะได้หรือเปล่า แพทองธารจะดำเนินการขนาดไหน เร่งรีบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่ตามทั้ง 100% ประเทศไทยจะไม่ได้อะไร ดังนั้นนี่มาตรการ ทวงคืนเงินของแผ่นดิน นี่เฉพาะ G2G นะ 20,000 กว่าล้านบาทเองแล้ว800,000 ล้านบาท ต้องสูญเสียไปล่ะปีนี้ต้องจ่ายอีก 1.7 แสนล้านบาทเนี่ย 1.7 แสนล้านบาทมูลค่าสามารถสร้าง มูลค่าให้กับประเทศไทยได้เป็นจำนวนมากนะ ไม่ใช่งบประมาณที่ต้องมาผ่านเล่นนะ ดังนั้นผมคิดว่า เป็นภารกิจของเราต่อเนื่องที่ต้องติดตามเรื่องนี้ นะครับทั้งคณะรัฐมนตรีก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ จะไปบอกว่าเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอย่างเดียวไม่ได้คุณร่วมกันนะในฐานะรัฐบาลต้องร่วมกันรับผิดชอบ ดังนั้นวันนี้จึงมีเป็นภารกิจของเราที่ต้องยื่นหนังสือต้องติดตามต้องทวงถามในฐานะพี่น้องประชาชนทำหน้าที่ ขอเป็นผู้บังคับคดีขอเป็นกรมบังคับคดีของประชาชนเร่งให้รัฐดำเนินการถึงแม้เราจะไล่รัฐนะแต่วันนี้คุณยังอยู่คุณต้องทำหน้าที่ของรัฐก่อน ศาลก็สั่งให้คุณทำหน้าที่ในการทวงถามแล้วเนี่ย ศาลเมื่อวานถึงขนาดออกมาอธิบายบอกว่าเป็นหน้าที่ของ นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและ กระทรวงต้องดำเนินการ ไอ้ที่เรามาเรียกร้องวันนี้เรียกร้องตามคำสั่งของศาล ให้รัฐบาลดำเนินการตามคำสั่งของศาล วันนี้ขอบพระคุณพี่น้องนะครับมีใครจะเพิ่มเติมไหม พี่เลยก่อน ก็เดี๋ยวขยับไป ที่ชุมนุมเราเหมือนเดิมนะครับภารกิจวันอังคารวันนี้ทุกวันอังคารเราก็จะมาทำเนียบเหมือนปีที่แล้วนะวันอังคารมาทำเนียบขอบพระคุณพี่น้องครับเดี๋ยว ขยับขบวนไปขบวนไปภารกิจของเราลุล่วงเสร็จสิ้นขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับ